หูนอยากเรียนให้ทราบว่าหูนเสียใจที่ล้วงกระเป๋าคุณ หูนอะไรว่าหูน
หูนะ หนูหรือเปล่าครับเจ๊หนูแต่เขาเขียนผิดเป็นสระอูอยู่ใต้หอหีบอะไรเงี้ยเลยต้องเปลี่ยนเป็นว่าหอนออูหนูหนูล่ะครับ หนูล่ะเจ๊
หวังว่าคุณพยูนคงไม่โกรธหนูเอาอีกละเรียกพยูนอีกละแม่อีนางคนนี้เนี่ย หูนคืนกระเป๋าสตางค์ให้คุณแล้วแต่เงิน200กว่าเหรียญโดนไอ้เผือกมันเอาไปหมด แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ <laughs> หูนจะขอใช้คืนให้คุณโดยทำงานแรก
แรก เฮ้ยแรกแล้วครับเจ๊แรกแต่เขาเขียนผิดไงเอารอเรือเติมไม่เอกเป็นแรก
ทำงานแรกเหรอ
ทำงานแรก
อ๋อ
ทำงานแรก
ทราบว่าคุณต้องการคนครัวหูนขอสมัครมาเป็นคนครัวของคุณน่ารู้ซะด้วยว่าฉันต้องการคนครัวอยู่เวลานี้ ไม่เบาหูนทำกับข้าวได้ทุกอย่างโดยเฉพาะที่ฝรั่งชอบอย่าง หีมกรอบ และ ห้อมไฟ อะไรวะหีมกรอบและห้อมไฟ
ชีมกรอบ เฮ้ยไอ้นี่ป่ะเจ๊มีกรอบ หม้อไฟมีกรอบกับหม้อไฟป่ะครับ
อ๋อมีกรอบและหม้อไฟ
มีกรอบและหม้อไฟโอ้โห
โอ้ ยพรุ่งนี้หูนจะมาพบคุณแต่เช้าหูนสาบานหูนรับใช้คุณได้ทุกอย่างอย่ารังเกียจหูนเลยนะคะ
ค่ะ
นับถือมะลิซ้อนซ่อนรักโอ้โหอีนางนี่หน้าด้านมากมันขโมยเงินของฉันไปแล้วมันมาของานฉันทำดูมัน
แล้วคราวนี้เจ๊ทำไงฮะ
ทำไงอ่ะถ้าเกิดพรุ่งนี้มันมาจริงๆเหรอคอยดูนะเจ้าชายฉันจะเรียกตำรวจจับมันเข้าคุกเลยจริงๆ น่าด้าน
ไม่เห็นมีเลยเจ๊
ตัวมันดำๆอะล่ำๆบึกๆลักษณะคล้ายๆคอมเมเดี้ยนน่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่มีเลยเจ๊
อุ้ยมานี่สิ เฮ้ย
อะไรเจ๊
เห็นเองนะสิ
ไม่ใช่
อืม เอออืม เออ ทำไมยังไม่ออกมาวะ ป่านนี้ที่อ่านจดหมายหรือยังก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ มะลิมาแล้วค่ะ ใครวะ เจ๊
มาสิมันคงจะดูลาดเราก่อนละมั้ง ไหนเอากล้องมาหน่อยดิ กล้อง บอกส่งกล้องมา ฉันว่ายังไงยังไงมันก็ต้องมาก็มันเขียนบอกไว้แล้วนี่นาในจดหมายอ่ะ
เอ้ย มาแล้วล่ะค่ะ
มาแล้วแล้วอยู่ไหนแล้วก็มองไม่เห็นเลยอ่ะ
พอดีไม่ได้เข้าทางหน้าร้านค่ะเข้ามาจากครัวด้านหลัง ตอนนี้อยู่ข้างหลังคุณพี่แล้วล่ะค่ะ
อย่าทำอะไรฉันเลยถ้าแกอยากจะได้อะไรแกก็เอาไปเลยอย่ามาทำร้ายฉันกับน้องชายฉันเลยนะ
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่ได้ค่ะหนูมาดีค่ะหนูมาดีจริงๆหนูมีของกำนัล
เฮ้ยไว้ชีวิตพี่ผมนะครับพี่ผมปากจัดไปนิดเดียวเองอ่ะอย่าถือโทษโกรธเคืองอะไรครับวางปืนเถอะวะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่กะละแมค่ะ
เฮ้ย กะละแมจริงด้วยเจ๊
กะละแมเสวยเลยนะคะเนี่ยอุ้ยอร่อยมากเลยค่ะคุณนายอยากกินแล้วไหมคะเดี๋ยวรีบแกะให้กินเลยค่ะ
แกเข้ามาได้ไง
ก็เข้ามาทางประตูหลังนะคะ
ทำไมไม่มาประตูหน้าก็ฉันรออยู่
แหมคุณนายค่ะก็โจรที่ไหนล่ะคะมันจะเข้าทางประตูหน้าค่ะ นี่ไงคะ
ใช่เจ๊
นี่ไงคะ
แล้วไม่มีปืนแน่นะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะมีอยู่เท่านี้อันเดียวค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
จัดการใจเอาเชือกมัดมาเลยแล้วเร็ว
โอเค คุณให้มันทำอะไร